คนที่ฝ่ามือมีรอยพับเส้นเดียว นั่นคือมีเพียงหนึ่งเส้นพาดผ่านฝ่ามือ ในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ของโลกจะมีรอยพับสองเส้น มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลายมือขาด คุณลักษณะนี้พบได้เพียง 1.5% ของประชากรโลก ผู้ชายมักจะมีรอยพับเส้นเดียวมากกว่าผู้หญิง โดยส่วนใหญ่จะเป็นกรรมพันธุ์ มีไม่ถึง 50 คนที่มีกรุ๊ปเลือด Rh-null ซึ่งได้ชื่อว่าเลือดสีทอง กรุ๊ปเลือดนี้ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในหญิงชาวอบอริจินออสเตรเลีย เลือดที่ไม่เหมือนใครนี้เป็นสากลและทุกคนรับได้ แม้แต่คนที่มีกรุ๊ปเลือดหายากในระบบ Rh 3% ของผู้คนทั่วโลกมีเส้นที่สร้างอักษร X บนมือทั้งสองข้าง นี่เป็นปรากฏการณ์ที่หายากและในหลายวัฒนธรรมเชื่อว่าคุณลักษณะนี้เป็นเครื่องหมายของความเข้มแข็ง คนประมาณ 25% มีปฏิกิริยาที่น่าสนใจต่อแสงแดด พวกเขาจะจาม ปรากฏการณ์นี้ยังมีชื่อของตัวเองด้วยว่า รีเฟล็กจามจากแสง ในภาษากรีกเรียกว่าการจามจากแสงแดด บางคนมีน้ำลายสะสมในต่อมใต้ลิ้น จากนั้นมันจะถูกขับออกมาเป็นสายเมื่อมีคนกดต่อมนี้ หากอ้าปากอยู่ในตอนนั้นมันอาจพุ่งไปได้หลายเมตร กระบวนการนี้เรียกว่าการยิงน้ำลาย มันอาจเกิดขึ้นเองได้เมื่อบังเอิญดันลิ้นไปชนต่อมนั้นขณะกิน หาว พูดคุย หรือแปรงฟัน และตุ้ม ผู้คนมากถึง 35% ยิงน้ำลายได้ แต่มีเพียง 1% เท่านั้นที่ทำได้ตามสั่ง ประชากรโลกน้อยกว่า 1% มีภาวะเด็กสโตรคาเดีย ซึ่งเป็นอาการที่หายากเมื่อหัวใจชี้ไปที่ด้านขวาของหน้าอกแทนที่จะเป็นด้านซ้าย บางครั้งคนที่มีลักษณะเฉพาะนี้จะมีอวัยวะภายในทั้งหมดในร่างกายอยู่ในตำแหน่งกลับข้าง Ocular Albinism มีผลต่อดวงตาของคนเท่านั้น ผมและผิวหนังของพวกเขามักจะมีสีอ่อนกว่าสมาชิกในครอบครัวเล็กน้อย แต่ไม่ได้แตกต่างมากเท่าไหร่ Albinism เป็นคุณสมบัติที่หาได้ยาก แต่ถ้าเป็นเฉพาะที่ดวงตาก็จะยิ่งหายากขึ้นไปอีก ผู้เชี่ยวชาญไม่รู้ตัวเลขที่แน่นอน แต่พวกเขาคิดว่า 1 ใน 20,000 คนถึง 1 ใน 50,000 คนมีภาวะ Ocular Albinism คุณอาจมีรูเล็กๆที่ด้านบนของหูซึ่งตรงกับขมับ ถ้าคุณมีคุณก็เป็น 10% ของประชากรโลก มักพบรูนี้ทางด้านขวา แต่บางคนก็มีรูที่หูทั้งสองข้าง รูเหล่านี้อาจทะลุไปจนสุด หรืออาจจะเป็นรอยบุ๋ม รอยบุบ หรือแม้แต่ก้อนเล็กๆ ประมาณ 65% ของประชากรโลกมีลายนิ้วมือเป็นวง คน 30% มีลายนิ้วมือเป็นรูปก้นหอย และมีเพียง 5% เท่านั้นที่มีลายนิ้วมือทรงโค้ง ประเภททั้งหมดนี้แบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ตัวอย่างเช่น อาจเป็นลายเรียบๆ โค้งเป็นวงล้อ หรือตานกยูงเป็นต้น เฮ้ ใครจะรู้ล่ะ คนส่วนใหญ่มีซี่โครง 12 คู่ ซึ่งมีทั้งหมด 24 ซี่ แต่1ใน 200 คนมีซี่โครงซี่ที่ 25 อยู่ด้วย เรียกว่า cervical มันก่อตัวที่ฐานของคอเหนือไหปลาร้า มันเติบโตได้ทางซ้าย ขวา หรือทั้งสองฝั่ง ผู้ที่มีกระดูกซี่โครงเกิน มักจะไม่รู้เลยว่าพวกเขามี นั่นเป็นเพราะกระดูกซี่โครงเกินส่วนนั้น มักก่อตัวไม่ค่อยสมบูรณ์ และดูเหมือนเนื้อเยื่อบางๆ ในกรณีนี้คุณจะไม่เห็นมันแม้แต่ในการเอ็กซเรย์ หากคุณมีขวัญบนหัว มันก็น่าจะวนตามเข็มนาฬิกา นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่ามีความเชื่อมโยงทางพันธุกรรม ระหว่างทิศทางของเส้นผม และมือข้างที่ถนัด คนถนัดขวามากกว่า 8% มีขวัญทวนเข็มนาฬิกา แต่ในคนถนัดซ้าย ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นถึง 45% เมื่อถูกขอให้ประสานมือ คุณวางนิ้วไหนไว้ด้านบน ถ้าเป็นนิ้วหัวแม่มือขวา อยู่เหนือนิ้วหัวแม่มือซ้าย แสดงว่าคุณอยู่ใน 50% ของประชากรโลก คนอีก 49% วางนิ้วหัวแม่มือซ้ายไว้เหนือนิ้วหัวแม่มือขวา และเพียง 1% เท่านั้นที่วางนิ้วหัวแม่มือไว้ข้างกัน ผมสีแดงเกิดขึ้นตามธรรมชาติเพียง 1-2% ของประชากรโลก คนผมแดงส่วนใหญ่มักมีต้นกำเนิดจากยุโรปเหนือหรือตะวันตกเฉียงเหนือ สีนี้เกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม เฉดสีอาจแตกต่างกันไปตั้งแต่ทองแดงสว่างและสีน้ำตาลแดงไปจนถึงสีส้มแดงรวมถึงสีบลอนด์สตรอเบอรี่ มีเพียง 3-22% ของผู้คนในโลกที่มีนิ้วโป้งเท้าที่สั้นกว่านิ้วเท้าอื่น มันเป็นโครงสร้างของเท้าที่นิ้วเท้านิ้วที่2ยาวกว่านิ้วโป้ง เดวิดของไมเคิลแองเจโลและเทพีเสรีภาพก็มีลักษณะร่างกายที่ผิดปกตินี้ และพวกเขาไม่มีชีวิตด้วยซ้ำอะเผลอ spoil ไปแล้ว โทษที มีเพียง2คนจากทุกๆ 10,000 คนเท่านั้นที่มีตาดำรูปร่างผิดปกติ โดยทั่วไปมักมีลักษณะคล้ายรูกุญแจ โรคตานี้เรียกว่าโคโลโบมา โชคดีที่คนที่มีอาการนี้มักไม่มีปัญหากับการมองเห็น แต่คิดดูอีกทีมันก็ไม่ได้หายากมาก ครูของฉันทุกคนคิดว่าฉันเป็นแบบนี้ตอนแอบหลับในห้องเรียน การมีดวงตาที่มีสีต่างกัน เฮเทโรโครเมีย เป็นลักษณะของร่างกายที่หายาก ซึ่งเกิดขึ้นในคนน้อยกว่า 1% ถ้าเป็นเฮเทโรโครเมียแบบสมบูรณ์ คนคนนั้นจะมีดวงตาที่มีสองสีแตกต่างกัน เช่น ข้างหนึ่งสีน้ำตาล และข้างหนึ่งสีฟ้า บางคนอาจมีวงแหวนรอบลูกตาที่มีสีแตกต่างกันได้ ซึ่งก็คือ central heterochromia และ heterochromia บางส่วน คือเมื่อส่วนหนึ่งของลูกตาข้างหนึ่งมีสีแตกต่างจากส่วนที่เหลือ ผู้ที่มีภาวะขนตาซ้อนแยงจะมีขนตาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแถว ปรากฏการณ์นี้เป็นการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม มันไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด แต่อาจทำให้รู้สึกรำคาญได้ ขนตางอกจากต่อมน้ำมัน ซึ่งอยู่ในเปลือกตาบริเวณที่เปียก จากนั้นมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองและน้ำตาไหล มีคนที่ไม่ต้องเครียดกับปริมาณแคลเซียมที่พวกเขาบริโภค พวกเขามีการกลายพันธุ์ที่หายากในยีน LRP5 มันทำให้กระดูกหนาแน่นมากจนแทบหักไม่ได้เลย หนึ่งในข้อเสียเล็กน้อยของอาการนี้คือ คนเหล่านี้มีปัญหาในการลอยตัวขณะว่ายน้ำ ผู้หญิงบางคนมีการมองเห็นสีที่ยอดเยี่ยม เตตราโครมาซี เนื่องจากเซลล์พิเศษในดวงตาของพวกเธอ เซลล์เหล่านี้เรียกว่าเซลล์รูปกรวย และคนปกติมี 3 ชนิด แต่เตตราโครมาซีมี 4 ชนิด ช่วยให้พวกเขาเห็นสีที่แตกต่างกันถึง 100 ล้านสี ยีน DEC2 ช่วยให้คนทำงานได้มากขึ้น และนอนหลับน้อยลง นิโคลา เทสลา วินสตัน เชอร์ชิล และมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ ล้วนมีคุณสมบัติที่ผิดปกตินี้ โดยทั่วไป ยีนนี้ช่วยให้คนผ่านวงจรการนอนหลับได้ โดยใช้เวลาน้อยกว่าที่คนทั่วไปต้องการ การกลายพันธุ์ของยีนอีกอย่างหนึ่งช่วยให้ผู้คนรักษาระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีไว้ในระดับที่ต่ำมาก ยีนนี้สั่งให้ร่างกายของคุณผลิตโปรตีนที่ควบคุมปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดของคุณ น่าเสียดายที่มีคนเพียง 2-3% เท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์นี้ มีเพียง 4% ของคนที่มีสะดือจุ่น ปัจจัยหลายอย่าง เช่น การกระจายตัวของไขมันรอบเอว หรือพันธุกรรมของคุณเป็นตัวกำหนดว่า สุดท้ายแล้วคุณจะมีสะดือแบบไหน พันธุศาสตร์มีบทบาทสำคัญแม้แต่ในตุ่มรับรสของคุณ ประชากรมากถึง 25% เป็นสุดยอดนักชิมอาหาร พวกเขามีปุ่มลิ้นที่มองเห็นได้ชัดเจน ซึ่งเป็นจุดเล็กๆที่อยู่ทั่วลิ้นของคุณมากกว่าคนทั่วไป มันทำให้พวกเขารู้สึกไวต่ออาหารบางชนิดมากขึ้น ตัวอย่างเช่น รสหวาน ขม หรือเค็ม ลิ้นของสุดยอดนักชิมอาหารยังมีตัวรับความเจ็บปวดมากกว่า ซึ่งทำให้พวกเขาหลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ด เมื่อฟันคุดพยายามจะทะลุผ่านเหงือกขึ้นมา มันมักจะไม่มีที่และต้องถอนออก ทุกปีมีผู้เข้ารับการผ่าตัดประมาณ 5 ล้านคน แต่ 35% ของประชากรโลกไม่ต้องกังวลกับความเจ็บปวดและความไม่สบายตัว พวกเขาไม่มีฟันคุดเลย กล้ามเนื้อฝ่ามือที่ยาวช่วยบรรพบุรุษของเราในการปีนต้นไม้ แม้พวกเราส่วนใหญ่จะไม่ต้องปีนต้นไม้อีกต่อไปแล้ว แต่บางคนก็ยังเกิดมาโดยมีกล้ามเนื้อนี้ คุณตรวจสอบดูได้ว่าคุณมีกล้ามเนื้อพวกนี้หรือไม่ โดยวางฝ่ามือบนพื้นผิวเรียบ แล้วเอานิ้วหัวแม่มือกับนิ้วก้อยมาแตะกัน หากมีอยู่ พวกมันจะนูนขึ้นมาจากข้อมือของคุณ นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าชาวทิเบตมีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมเพื่อให้อยู่ในที่สูงเช่นนั้นได้ ยีนตัวหนึ่งของพวกเขามีหน้าที่ปรับตัวให้เข้ากับระดับออกซิเจนที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ยีนตัวเดียวกันนี้ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาความอดทนในนักกีฬา และมันยังเป็นหนึ่งในการกลายพันธุ์ซึ่งทำให้เกิดวิวัฒนาการที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในคน ซึ่งพัฒนาขึ้นภายในเวลาไม่ถึง 3,000 ปี ดวงตาสีเทาเป็นลักษณะของร่างกายที่หายากอย่างไม่น่าเชื่อ มีเพียง 1% ของประชากรมนุษย์ที่เกิดมาพร้อมดวงตาสีเทา คนเหล่านี้มีระดับเมลานินต่ำที่ส่วนหน้าของม่านตา ดวงตาสีฟ้าก็ไม่ได้มีทั่วไปอย่างที่คุณคิด มีคนเพียง 8-17% เท่านั้นที่มีตาสีฟ้า สิ่งที่หายากยิ่งกว่าก็คือการรวมกันของผมสีแดงและดวงตาสีฟ้า ถ้าคนเราเกิดมาแบบนี้ก็หมายความว่าพ่อแม่ของพวกเขาทั้งคู่มียีนเหล่านี้เพื่อให้เด็กมีลักษณะดังกล่าว